คนที่ยังไม่ฟอกไตกับคนที่ฟอกแล้วนะคะ การควบคุมอาหารไม่แตกต่างกันเลยค่ะ การควบคุมอาหารของผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ คนที่ยังไม่ฟอกไตกับคนที่ฟอกแล้วนะคะ การควบคุมอาหารไม่แตกต่างกันเลยค่ะ จะแตกต่างกันอยู่ที่หมวดเดียวนั่นคือหมวดโปรตีนค่ะ เพราะอะไรการควบคุมโปรตีนจึงแตกต่างกันค่ะ เพราะคนที่ยังไม่ได้ฟอกไตนะคะ จะต้องทานโปรตีนในปริมาณที่จำกัดค่ะ จำกัดก็คือทานให้เหมาะสมกับค่าเลือดของตนเองค่ะ ยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นเป็นผู้ชายค่ะ ให้เอาส่วนสูงไปลบที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นออกมา และเอาน้ำหนักที่ควรจะเป็นนั้นไปคูณที่ ศูนย์จุดหก ค่ะ ก็จะได้เป็นค่าโปรตีนที่ต้องการนะคะ ส่วนผู้หญิงค่ะ ให้เอาส่วนสูงไปลบที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ ก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นและคูณ ศูนย์จุดหก นะคะ ก็จะได้เป็นค่าโปรตีนที่ต้องการในแต่ละวัน ยกตัวอย่างถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอาไปลบ หนึ่งร้อยห้า ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะ คูณด้วย ศูนย์จุดหก ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณผู้หญิงนะคะ จะต้องได้รับโปรตีนในปริมาณ สามสิบ กรัมต่อวันค่ะ เท่านั้นนะคะ ใน สามสิบ กรัมนั้นเราจะต้องแบ่งทานโปรตีนออกเป็น สาม มื้อค่ะ คือเช้า สิบ กรัม กลางวัน สิบ กรัม และเย็น สิบ กรัม นี่ก็คือการทานโปรตีนในปริมาณที่จำกัดนะคะ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทานโปรตีนมากเกินกว่าความต้องการนะคะ ก็จะทำให้ค่าของเสียในร่างกายเพิ่มค่ะ เมื่อค่าของเสียเพิ่มนะคะ ไตไม่สามารถขับออกได้ค่ะ ก็จะยิ่งทำให้ไตเสื่อมเร็วยิ่งขึ้น พอไตเสื่อมเร็วยิ่งขึ้นนะคะ คุณก็จะเสี่ยงได้ฟอกไตเร็วยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณควบคุมโปรตีนได้ดีค่ะ คุณก็มีโอกาสที่ค่าไตของคุณจะดีขึ้นนะคะ และยืดเวลาการฟอกไตค่ะ อาจจะดีขึ้นจากระยะที่ห้าขึ้นเป็นระยะที่สี่ จากระยะที่สี่ขึ้นไปเป็นระยะที่สาม และจากระยะที่สาม อาจจะขึ้นไปเป็นระยะที่หนึ่ง อ่ะ ซึ่งเป็นค่าไตปกติเลยก็ได้ค่ะ อยู่ที่การควบคุมอาหารล้วนๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ฟอกไตแล้วค่ะ การทานโปรตีนจะทานได้มากกว่าคนที่ยังไม่ได้ฟอกไตค่ะ เพราะว่าเราสามารถฟอกไตนะคะ หรือฟอกเลือดออกได้ค่ะ ก็จะเป็นการดึงโปรตีนออกไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทานโปรตีนไม่ถึงค่ะ ก็จะทำให้คนที่ฟอกไตแล้วอ่ะ มีอาการก็คือผอมนะคะ แล้วก็อาจจะน้ำหนักลดแขนขาลีบลง เพราะว่าการฟอกเลือดแต่ละครั้งจะเป็นการดึงโปรตีนออกจากร่างกายไปค่ะ ถ้าทานโปรตีนไม่ถึงดึงออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักลดแล้วก็ผอมค่ะ ดังนั้นคนที่ฟอกไตแล้วควรที่จะทานโปรตีนให้ถึงนะคะ ซึ่งการทานโปรตีนก็หลักการก็จะคล้ายๆกับคนที่ยังไม่ได้ฟอกไตก็คือเอาน้ำหนักนะคะ ไปลบหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็น แต่การคูณค่ะ เราจะไปคูณที่หนึ่งค่ะ หรือ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือสามารถทานโปรตีนได้มากกว่านั่นเองค่ะ ส่วนนะคะ แร่ธาตุอื่นๆ อย่างเช่นโซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ควบคุมเหมือนกันเลยค่ะ โซเดียมก็คือควบคุมการทานไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ งดทานอาหารที่มีโซเดียมสูงอย่างเช่นนะคะ อาหารที่มีความเค็มอย่างเช่น กุ้งแห้งนะคะ ปลาเค็มนะคะ ไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ หรือว่าพวกการปรุงนะคะ อย่างเช่นการปรุงผงปรุงรสหรือว่าซอสปรุงรสต่างๆ ก็จะควรปรุงและจำกัดไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส่วนการควบคุมโพแทสเซียมมาจากผักและผลไม้ก็ควบคุมเหมือนกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟอกกับคนที่ฟอกแล้วก็คือควรที่จะทานผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำค่ะ โดยอ้างอิงจากค่าเลือดของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าฟอส อ่า ถ้าโพแทสเซียมในเลือดไม่เกิน สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า คุณก็จะสามารถทานผลไม้ได้นะคะ และผลไม้ที่ทานก็ควรเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ แต่ถ้าค่าเลือดของคุณเกินมากกว่า ห้าจุดห้า คุณจะต้องงดการทานผลไม้ไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าทานผลไม้เข้าไปมากๆ ก็จะทำให้ค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงค่ะ ถ้าค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงก็จะทำให้ส่งผลกับหัวใจโดยตรงค่ะ ทำให้หัวใจทำงานนะคะ หนักนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นช้าลงถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นค่ะ เราควรที่จะอ้างอิงจากผลเลือดของเราเป็นหลักนะคะ ทั้งคนที่ฟอกแล้วและยังไม่ได้ฟอกค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทานผักและผลไม้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ ส่วนฟอสฟอรัสก็เช่นเดียวกันค่ะ ควรที่จะควบคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากไข่แดงเครื่องในสัตว์นะคะ หรือขนมปังนะคะ เบคอน อ่า ขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ ก็มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ข้าวกล้องก็ทานไม่ได้นะคะ เพราะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ ซึ่งถ้าเราคุมฟอสฟอรัสได้นะคะ ผู้ป่วยไตก็จะ อ่า ไม่คันค่ะ เพราะหากถ้าเรามีค่าฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะ จะทำให้เกิดอาการคันค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้ตรวจ ผู้ป่วยไตนะคะ หลายๆท่านนะคะ จะมีอาการคันตามผิวหนังนะคะ แล้วก็ผิวหนัง อ่า มีสีไม่สวยงาม ผิว ผิวหนังดำ ดำนะคะ แล้วก็คล้ำนะคะ บางท่านนะคะ เกาจนเป็นแผลค่ะ จนแผลติดเชื้อเลยก็ลุกลามไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมฟอสฟอรัสก็สำคัญค่ะ ทั้งคนที่ฟอกไตแล้วและคนที่ยังไม่ได้ฟอกค่ะ คนที่ฟอกแล้วก็อย่า อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะว่าสามารถทานอะไรก็ได้ เพราะยังไงเราก็ยังมีเครื่องช่วยฟอกใช่ไหมคะ แต่คนที่ฟอกไตแล้วจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าคนที่ฟอกไตแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อมากกว่าคนที่ยังไม่ได้ฟอกไตนะคะ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ ส่วนในการควบคุมน้ำนะคะ ก็ควบคุมเหมือนกันค่ะ ก็คือ คนที่ยังมีปัสสาวะอยู่นะคะ สามารถดื่มน้ำได้ สาม แก้ว บวกปัสสาวะที่ปัสสาวะออกไปแล้ว น้ำหนึ่งแก้วนะคะ มีปริมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะ สาม แก้วก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อวันนะคะ บวกปัสสาวะที่ปัสสาวะออกไปแล้ว ตวงไว้ค่ะ ปัสสาวะออกไปได้เท่าไหร่นะคะ ก็ทานน้ำเพิ่มได้เท่านั้นค่ะ น้ำที่นี้นะคะ ก็รวมไปถึงน้ำที่มาจากอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุป น้ำแกง น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำแข็ง น้ำหวานนะคะ ที่เราทานทั้งวันค่ะ นำมารวมหมดเลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัสสาวะแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นคนที่ฟอกไตแล้วนะคะ จะไม่สามารถขับของเสียออกจากร่างกาย หรือมีปัสสาวะน้อยมากๆนะคะ สามารถทานน้ำได้แค่ สาม แก้วเท่านั้นค่ะ สาม แก้วในที่นี้นะคะ รวมไปถึงน้ำที่มาจากอาหารเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำซุป น้ำแกง โจ๊กนะคะ น้ำข้าวต้มนะคะ รวมหมดทุกอย่างเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ อ่า วันยังแนะนำให้แบ่งจิบค่ะ เพราะว่าทานได้น้อยนะคะ น้ำหนึ่งแก้วเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ซีซี เราทานได้น้อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบ่งจิบเป็น สาม สามครั้งต่อหนึ่งแก้วนะคะ ก็ทานมื้อละหนึ่งแก้วก็ได้ค่ะ มื้อเช้าหนึ่งแก้ว กลางวันหนึ่งแก้ว และเย็นหนึ่งแก้ว โดยในหนึ่งแก้วนั้นให้แบ่งทานได้สามครั้ง ก็จะทำให้เราทานน้ำได้ อ่า ในปริมาณที่ พอเหมาะ แล้วก็ทำให้เราแบบได้ทานตลอดเวลา ทำให้เราไม่กระหายมากค่ะ ค่ะ ก็เป็นอย่างที่วันพูดนะคะ การควบคุมอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะช่วยแบ่งเบาภาระในการทำงานของไตค่ะ ถ้าเรา ควบคุมอาหารได้ดีนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะค่าไตดีขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ฝากสาระความรู้ข้อมูลดีๆไว้เท่านี้ค่ะ และถ้าใครอยากทราบว่าสามารถทานอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท เจล บาย วัน ค่ะ วันก็ยินดีจะให้ข้อมูลนะคะ และความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรับข้อมูลดีๆ ที่ช่วยฟื้นฟูไตเสื่อมได้ที่ ไลน์ แอท เจล บาย วัน ค่ะ สำหรับวันนี้วันฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ